ฉะเดือดจ้าทนไม่ไหวจริงๆต้นหอมศกุนตลาลั่นถามหาจรรยาบรรณจ้างานนี้หลังจากมีข่าวครูโหดโรงเรียนเอกชนดังในย่านปากเกร็ดก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งจนทำให้ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหลายคนพากันไปเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์เพื่อดำเนินคดีกับครูจุ๋มที่ทำร้ายเด็กยืนยันเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะทั้งยังมีการเปิดเผยว่าไม่ได้มีแค่ที่เห็นในคลิปเท่านั้นแต่ยังมีมากกว่านั้นอีกด้วยเพราะว่าทำมานานหลายปีแล้วกรณีที่โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปพฤติกรรมของครูจุ๋มครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งของโรงเรียนสารสินวิเทพราชพฤกษ์ถนนสามสี่ห้าตำบลบางตะนายอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทำร้ายเด็กนักเรียนในห้องเรียนทั้งผลักเด็กจับหัวดึงผมใช้ไม้กวาดตีเด็กโขกหัวเด็กบ้างโดยคุณครูเองก็อยู่ในเหตุการณ์ไม่มีใครห้ามด้วยซึ่งเมื่อผู้ปกครองหลายท่านเห็นคลิปแล้วทำให้สร้างความสะเทือนใจและต่างตั้งคำถามว่าทำไมถึงทำเด็กได้ลงคอตามที่เสนอข่าวไปนั้นค่ะทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าวได้มีการคำสั่งลงโทษคุณครูคนที่ก่อเหตุแล้วโดยย้ายคุณครูสาวไปสอนนักเรียนชั้นอื่นแทนอย่างไรก็ตามกลุ่มผู้ปกครองนักเรียนหลายท่านมีการเข้าไปแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสุภกรแสงจันทร์รองสอบสวนสภ.ชัยพฤกษ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีโดยอยู่ระหว่างเคลียร์เรื่องคดีความเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนทางด้าน เฟซบุ๊ก Limited Girl ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ปกครองของเด็กผู้เสียหายได้โพสต์ข้อความว่าเรื่องนี้ต้องไม่เงียบมันมีอะไรมากกว่านี้หลายคลิปด้วยอีกอย่างมันกระทำเด็กกันอย่างหลายปีหลายรุ่นแล้วขังเด็กในห้องน้ำเป็นชั่วโมงก็มีบังคับให้เด็กกินอ้วกตัวเองก็มีตอนนี้ได้ข้อมูลมาเยอะและนอกเหนือจากนี้เองนอกจากห้องน้องรีวิวที่เด็กๆในห้องโดนทารุณทำร้ายร่างกายแล้วยังมีเด็กห้องชั้นเรียนอื่นที่ก่อนหน้านี้โดนครูหลายฝ่ายรู้เรื่องที่เด็กๆโดนทารุณทำร้ายร่างกายกันมานานแล้วมันมีหลายรุ่นมีทั้งผู้ปกครองที่ยอมพาเด็กลาออกบ้างเพราะว่าทำอะไรคนกลุ่มนี้ที่อยู่ในคาบคุณครูไม่ได้มีทั้งลูกจิตตกเดี๋ยวพิงเองจะขอรวบรวมหลักฐานที่มีทั้งหมดจากผู้ปกครองก่อนนะคะและพิงขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงให้สังคมไทยได้รับรู้และมีทนายในฝ่ายของพวกเราคอยช่วยในการจัดการเรื่องนี้และดำเนินคดีความกับทุกคนในโรงเรียนที่รู้เห็นเป็นใจในการกระทำป่าเถื่อนของพวกคุณแล้วก็ลูกๆของพวกเราไม่ได้เป็นที่รองรับระบายอารมณ์ของใครนะและหากตรวจสอบแล้วครูคนไหนที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพและรับมาสอนเด็กๆเจอกันในชั้นศาลแน่นอนที่ผ่านมาเรื่องอาจจะเงียบจนคนในคาบครูทำเป็นสันดานกลายเป็นเรื่องปกติต่อไปพิงเองจะเดินหน้าเอาความยุติธรรมคืนมาให้ค่ะไม่ว่าใครจะใช้วิธีการสกปรกปกปิดความชั่วของตัวเองก็ไม่มิดเวรกรรมมีจริงนะคะบอกเลยขอรวมหลักฐานทุกอย่างให้ครบแล้วจะมาไลฟ์เป็นการอธิบายชี้แจงทุกเหตุการณ์แน่นอนค่ะนี่มันเป็นเหตุการณ์รุนแรงและเรื้อรังมายาวนานสังคมไทยต้องรู้ทางด้านของต้นหอมศกุนตลาเองก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะด้วยการโพสต์ข้อความฉะเดือดเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวทั้งยังตั้งคำถามถึงคุณครูท่านที่อยู่ในเหตุการณ์ว่า ทำไมถึงนั่งดูเฉยๆ ทำไมถึงไม่ปกป้องเด็ก หากไม่เคารพไม่รักในจรรยาบรรณของคำว่าครู แนะนำให้ทำอาชีพอื่น โดยข้อความทั้งหมดนี้ อยากจะรู้เหตุผลของคุณครูท่านอื่นที่อยู่ในคลิปเดียวกับครูจุ๋ม ทำไมถึงนั่งดูเฉยๆไม่ปกป้องเด็กหรือห้ามครูจุ๋มเลย เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ครูจุ๋มทำในโรงเรียนแท้ๆเอง ครูยังปกป้องลูกศิษย์ตัวเองไม่ได้เลย ทำไมอะคะ แล้วใครที่ไหนจะกล้าส่งลูกไปเรียนโรงเรียนที่เกิดอะไรขึ้นล่ะครูก็นั่งดูเฉยๆ โดยไม่ทำอะไรเลย แล้วความรุนแรงจะติดเป็นบาดแผลให้กับเด็กไปจนตายเลยนะ ถ้าครูคนไหนนั่งมองเรื่องที่เกิดขึ้น โดยไม่ทำอะไร เพียงเพราะเกรงใจครูรุ่นพี่ ถ้าเหตุผลมีแค่นี้ลาออกเถอะค่ะ เพราะว่าคุณดูแลเด็กไปส่งๆ โดยไม่สนว่านั่นคือดวงใจของพ่อแม่เขา ไม่เคารพ ไม่รักจรรยาบรรณของคำว่าครู แนะนำทำอาชีพอื่นนะคะ รุ่งกว่าอาชีพนี้ไม่เหมาะค่ะ ด้วยรักและเคารพอาชีพครูดีๆเสมอมา งานนี้คงต้องรอติดตามกันค่ะว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างใด หากมีสิ่งใดที่เคลื่อนไหวเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ